โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยละน้อง ละฟ้าเอ๋ยฟ้าสีแลเล หอมดอกแค่ยามคำคำเอ๋ย ละฟ้าอำพาม ตะวันตกคำคลอยน้องลอยลิน แม่นวังเวิน แม่นวังเวินโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยละนา ฝั่งโค้งเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงค่ำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดว่าอ่อนอ่อนคำฮักเหมือนได้เรียกเอิน ตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ่มเติเตินระหว่างเมินแววมา ขอฝากสำเนียงนี้ลอยลอง ล่องลอยไปทั่วทาราสะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาน้องอยู่เวินเอิน ตี กลองน้ำผู้ดังมาตุ้มเติ้นตุ้มเตอเติ้นระวังวันเตอเติ้นตุ้มเตอเติ้นระวังวันเตอเติ้นตีบาทยาวๆข้าวผู้เยินเยินผู้ตีเอินใส่แฟนคิวแคนแคนขันบ่แมนแฟนไผคิวแคนแคนขันบ่แมนแฟนไผก็ให้เจ้าไม้มาอวยตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มีผู้สอนนอนเคียงเราไปก็หรือบ่คิดอยากได้เอาใจเจ้าบ่ห่วงนางผัวดอกตาผู้สร้างน้ำคำผัวดอกตาผู้สร้างน้ำคำมวยผมดอกผู้เกผมดำที่โอลำมาลงฟอนลงฟอนมาลงฟอนลงฟอนมาลงฟอน รำรำก่อนงามงอนมาฟอนกันก่อน รำรำก่อนงามงอนมาฟอนก่อนนา ลีลาละเหมือนดังหงเหินอีสานลำเพลินอรชนอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรชนอ่อนแอน
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ
ค่ะสำหรับอีสานลำเพลิน เพลินจริง ๆ เลยค่ะ เพลินจนพิธีกร สองคน <laughs> ฟังจนแบบเออ
ครับผมก็ถือว่าเป็น
<laughs> นะคะ
ชุดการแสดงนะครับจาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับบ้านวังหินนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่หมู่ที่สี่ด้วยนะครับก็ถือ
ค่ะ ใช่ ค่ะ